วันนี้เดินแบบนาฬิกากี่ล้านคะ
เฮ้ย
เรือนที่แก้ว เรือนที่ใส่
ค่ะ โอ้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็น่าจะประมาณ6-7 หลัก
วันนี้มาเดินแบบพี่ป้องเขินไหมเอ่ย
ก็นิดหน่อยค่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เดินแบบอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เจอพี่ป้องด้วยก็โอ้นานๆทีเนาะจะได้เจอกัน
ดูแก้วจะเขินๆนิดนึงไหม
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะก็เขิน
ใช่ไหม
แต่พี่ป้องบอกไม่เขินนะ
ค่ะ เราไม่เขินเนาะเออเราไม่เขินก็ได้
ตอนติดต่อมารู้สึกยังไงบ้างตอนแรกบอกมาเดินแบบ
อัพเลยป่ะคะที่แบบ
ค่ะ ก็ เหมือนเราก็เป็น เหมือนมีผู้จัดการคนเดียวกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาก็คงติดต่อมาว่าเอออยากได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับเออเราว่างพอดีพี่เขาก็ว่างพอดีก็เลยเออตกลงกันง่ายอะไรเงี้ย
เรารู้ไหมว่าตอนแรกต้องมาเดินคู่กับพี่เขาด้วยเลย
ก็มีรู้ค่ะมีรับทราบอยู่แล้วค่ะ
แล้วช็อตจับมือล่ะ
ค่ะอันนี้ไม่
แล้วช็อตจับ
อันนั้นมีการซ้อมไหมคะ
นัดแนะกันยังไงบ้างเลย
ค่ะไม่รู้ค่ะไม่ทราบ
ช็อตจับมือคือไม่ได้นัดกันเหรอคะ
ไม่มีสคริปต์หรอ
<laughs> ไม่ได้นัดนะไม่ได้นัด
เออแล้วพอเขาจับมือปุ๊บก็เขินเลย
ก็มีนิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
อ่ะแล้ว
อุ่นไหมคะ
<laughs> เอ๊ะ
เป็นซีนสดบนเวทีเลยใช่ไหมจับมือเมื่อกี้
ค่ะ
แต่มีคนกรี๊ดนะแบบอ้า
เออ
อะไรเงี้ย
ก็ถ้าไม่มีคนกรี๊ดก็คงไม่เขิน
คนก็ยังลุ้นแหละ แก้วอะไรเงี้ย
ยังอินกับ
<laughs>
เรารู้สึกยังไงบ้าง
คู่เรา
โอ้ก็ดีใจค่ะดีใจที่ยังมีคนแบบว่าเอ้ยรออยู่อะไรอย่างงี้เนาะแต่เราก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ
อย่างน้อยคู่ที่แบบดาราที่แบบเลิกลากันไปแล้วร่วมงานกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แก้วเองกับพี่ป้องยังไงบ้างเวลาร่วมงานกัน
ค่ะก็ปกติเนาะก็คือเราก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วอยู่ก็คุยกันปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้เอง
บาส ขออนุญาตน้องบาส
ค่ะ เอ้ยไม่ต้องขอก็ได้ <laughs> ก็มีบอกค่ะว่าเออทำงานนะอะไรอย่างงี้
อืม แล้วเขาว่ายังไงล่ะ
เขาก็โอเคค่ะเขาสบาย
เขาไม่ถามซีน เขาคงไม่รู้ซีนหวาน
อ๋อไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรหรอกก็ทำงานค่ะ
ว่าเขาตามมาถ่ายรูปให้แก้วเราเลยนะ
ค่ะ
วันนี้มาไหม
ไม่ทราบเหมือนกันว่ามาหรือเปล่า
แต่เราเห็นไปไหนไปเที่ยวด้วยกันบ่อย
อาทิตย์ไม่ได้นาน
ค่ะ
ไปไหนเอ่ย
ล่าสุดไป
ไปล่าสุดไปเวียดนามมาค่ะเหมือนอย่างที่บอกว่าเราชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วแล้วก็พี่เขาก็ชอบท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ได้มีแบบโอกาสได้ไปด้วยกันค่ะแต่ก็ไปกันหลายคนอะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่ผ่านการถ่าย คะแก้วหาเวียดนามหวานไหมคะ
เวียดนามหวาน <laughs> เวียดนามร้อนค่ะ
สวีทไหม
อากาศร้อนมากแต่ก็สนุกดีค่ะก็เป็นเมืองที่น่ารัก
อืม
ผ่านกันเป็นช่างภาพใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะเหมือนเราก็ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะพี่เขาก็ชอบด้วยแล้วก็แบบว่าเออเราก็ฝึกฝึกกันไปค่ะ
ยังมี plan ไปไหนอีกไหมอ่ะ
ก็มีค่ะแต่ว่าก็เว้นไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ไปบ่อยมากค่ะคุณแม่เริ่มบ่นแล้ว
แต่อย่างละครแก้ว ละครแก้วหลังๆก็จะแบบว่าเซ็กซี่แล้วก็บทแบบ
เซ็กซี่ขึ้น
อืม
love scene เยอะหน่อยเนี่ย
ค่ะก็พอโตขึ้นเนาะเราก็รับบทได้มากขึ้นอย่าง Club Friday ล่าสุดก็แบบว่าเออก็มีฉากนิดๆหน่อยๆเราก็โอเคเพราะว่าเราก็แบบค่อนข้างโตขึ้นด้วยแล้วก็บทที่ได้รับก็จะโตขึ้น
แล้ว limit เราจะเซ็กซี่มากขึ้นตามอายุหรือเปล่า
อืมก็คงไม่ขนาดนั้นพอโตขึ้นเนาะเราก็รับบทได้มากขึ้นอย่าง Club Friday ล่าสุดก็แบบว่าเออก็มีฉากนิดๆหน่อยๆเราก็โอเคเพราะว่าเราก็แบบค่อนข้างโตขึ้นด้วยแล้วก็บทที่ได้รับก็จะโตขึ้น
แล้ว limit เราจะเซ็กซี่มากขึ้นตามอายุหรือเปล่า
อืมก็คงไม่ขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเอามีแค่ไหนก็โชว์แค่นั้น
คุณแม่โอเคขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสั่งห้าม
<laughs> คุณแม่โอเคนะคะคุณแม่โอเคเพราะว่าเราก็รู้ limit ของเราอยู่แล้วว่าเอ้ยเราได้แค่ระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม แล้วคุณคนนั้นล่ะเขาว่าไงว่าที่เราจะเซ็กซี่คุณคนนั้น
คนนะ คือความจริงมันก็ไม่ได้เซ็กซี่แบบว่าโอ้โหดูโป๊ดูอะไรขนาดนั้นเนาะคือเราก็แบบว่าให้พอประมาณให้ดูแบบว่าโตขึ้นเพราะว่าเราก็รับบทโตขึ้นด้วยเล่นเป็นคนทำงานอะไรอย่างนี้แล้วก็อาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เขาอนุญาตเนาะ
เขามีบอกไหมว่าขอแค่นี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มายุ่งอะไรกับการทำงานเราเลยค่ะ
อืม
จะมีโอกาสร่วมงานกับบาสไหมออกงานด้วยกัน
เออ
ถ่ายแบบอะไร
โอ้ ไม่ทราบเลยค่ะค่ะต้องรอดูต้องรอติดตามดูค่ะแต่ว่าตอนนี้เร็วๆนี้ก็คงไม่มีค่ะ
อย่างแบบ
จะเข้าวงการมาบ้างไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่แต่ไม่น่าจะ
เป็นตากล้องไปก่อน
เป็นตากล้องเป็นตากล้อง
อย่างคุณแม่ไฟเขียวใช่ไหมคะแบบเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คุณแม่ก็โอเคนะคะคุณแม่ก็แล้วแต่เราอยู่แล้วด้วยก็ความสบายใจของเราเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยไปทำอะไรที่มันดีหรือว่าทำอะไรที่มันดูไม่ดีเราก็จะรู้ limit ของตัวเองอยู่แล้วด้วย
ท่านได้เจอกับคุณบาสยัง
ก็มีไปทานข้าวกันบ้าง
ผ่านไหมคะ
ค่ะ
แม่ไหมว่าผ่านหรือเปล่า
ก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกัน
อืมค่อยๆดูกันไป
<laughs> ค่อยๆดู
เออตอนนี้กี่เดือนแล้วนะ
ก็
ที่คุยกันมา
ประมาณ3-4 เดือน
3-4 เดือนแล้ว หวานขึ้นมากเลย
ก็โอเคค่ะดีขึ้นเรื่อย
เรียนรู้อะไรกันมากขึ้นไหมตอนนี้
อืม
ๆก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะเพราะว่า3-4 เดือนเราก็ยังไม่รู้ว่าเออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอดูไปเรื่อยๆดีกว่าแล้วก็ไม่ได้รีบอะไร
ยังไม่จำกัดสถานะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขา
ค่ะก็เป็นคนพิเศษก่อนแล้วกันค่ะ <laughs> ค่ะ
เออ โอเค
เปลี่ยนบ่อยไปไหนเนี่ย มึงถ่ายรูปอาที กล้องกูพังอีกแล้ว มึงยกนี่ให้กูหน่อย มึงฝั่งไหนเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เออ กล้องกูพัง จริงเหรอ เออเฮียสายแพ้ขาดต้องไปซ่อมอีก
ได้ค่ะใจเย็นๆนะคะ
รอบแล้วก็เลนแตกรอบนี้ก็สายแพ้โยนทิ้งไปเถอะ ใจเย็นซื้อแพง ไม่มีตังค์ แต่เราก็โหลกกันมาถ่ายไม่ค่อยชัดยิ่งเท่าไหร่
อ้าว
แล้วฝั่งนี้ด้วย
อ่า
บีมมาไงอ่ะ
นั่ง
มากับพี่ยะบีมนั่งมอไซค์มากับพี่ยะ
โอ้ยมีแต่คนมีแต่สาวแว้น
แต่ตอนกลับเขามารับไงแต่เขาไม่รู้ว่ามีวิดีโอ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ